สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือสดใสตัด mood เอ็ม วี ไปเลย
เออ คลิปนี้พร้อมกันแล้ว
คือคือยังไม่ดูนะว่าเป็นอะไรแต่ว่าเห็นหน้า Billkin เปิดมาก็เศร้าแล้วแล้วก็เลยว่าเออ
โอ้
เออ
เออน่าจะเศร้าไว้
ย
ก็น่าจะเพลงเศร้า
ก่อนอืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็มาบิวอารมณ์ให้มันดูแบบดราม่าหน่อย
โอเค
เออ เพราะว่า Billkin ปล่อยเพลงมาแล้วจ้า
เป็นครั้งแรกที่เราทำ Billkin ใช่ไหมพอครั้งก่อนเราทำบีพี
มั้ง
ใช่
อ๋อเออว่ะเส้นเรื่องเดิมของพีพีนี่นะ
ใช่ใช่ใช่เออเราไม่ทำ Billkin เลย
เออ
เออเราไม่เคยทำนี่นึกว่า Billkin นั้นที่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เออแต่ฟังมาตลอดนะจ๊ะเพลงบิวกิน
ใช่
จริง
ฟังตลอดแล้วก็อยู่ใน playlist ที่กดหัวใจตลอดจ้ะจะบอกให้
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมาที่ก้าวก่ายค่ะ ก็คือยังไม่ได้ดูเลยเหมือนกัน
ไม่รู้อะไรเลยเอา
ไม่รู้อะไร
ใช่แต่เห็นว่า
ง่าย
เอ่อโปรโมทมาก็ประมาณ
สักพักแล้วเราก็เห็นเขาแบบไป
อืม
เห็นแวบๆเห็นแวบ
ออกนู่นออกนี่
ใช่ ก็เห็นบน TikTok อะไรเงี้ย แบบมีไปเล่นกับอินฟูอินฟูอะไรเงี้ย ก็เห็นจากตรงนี้แหละ
ๆอืม
เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเออหยิบมาละกันอยากดูอ่ะ
โอเคอยากรู้
แล้วก็มียังไม่มีใครได้ดูเลย เพราะฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่ายังไม่รู้อะไรเลยท่านั้นขอดูก่อน ไป เริ่ม
<laughs>
มันไม่รู้อะไรจริงๆอ่ะ
เออ
ไป
หนูนาก็แบบ
ส่วนที่ยากที่สุดของการ
อุ้ย
ว้าย
เลิกกัน
อ๋อมีแค่เรื่อง
ไม่ใช่การบอกเลิก
แต่เป็นอะไร
แต่เป็น
อุ้ย
การออกมาจากชีวิตของเขาให้ได้
โอ้ย
อุ้ย
อ่ะเศร้าจริง
ออกมาแล้วก็จบไปแล้วได้ไม่ได้อยากจะสงสัยเธอเป็นยังไงไม่มีสถา
จริง ไล่เมโลดี้แบบ
อันนี้คือออกจากงานป่ะ
แล้ว
เออ
จบจริงๆแล้ว
เลิกแล้วก็ต้องออกจากงานด้วยเหรอ
ไม่รู้
ไม่อยากอยู่ที่เดิมที่เคยมีเธอหรือเปล่า
นานมาแล้วก็ผ่านไปแล้วแต่ในใจก็ดูจะยังลืมเธอให้
อุ้ย อุ้ยทุกคนห้ามเงียบดิ เดี๋ยวคลิปมันหมดหู รู้
ตั้งใจดูไงยังไม่เคยดู
เออตั้งใจดูถูกแล้ว เดี๋ยวคนมันไม่รู้ว่าเรา
อืม
react เลยต้องแบบ react หน่อย
สวยอ่ะ
คนดูก็อาจจะเข้ามาฟังแต่ไปกินเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
คืออะไร
เมื่อกี้เหมือนนึกถึงรูปแล้วก็จะเปิดเข้าไปปะ
จะเปิดเข้าไปหาเขาแล้ว
เป็นความทรง
เออ
เออ
ก็
จำเก่าๆป่ะ
แต่ไม่อยู
ใช่
่
อ่า
อ๋อเหมือนตามแบบว่าที่ที่เคยเจอหรือ
ใช่ memory
เออ
เปล่า
แล้ว Billkin น่ะ เล่นฉากดราม่าเก่งซะด้วย
อุ้ยแท็บแล้วก็มาตรงนี้
โอ้
อุ้ย อุ้ยเพลงเพราะอ่ะ บริษัทมีกี่คนนะ
อันนี้ใครไม่ใช่
มีผมคนเดียวครับ
คนเดียวครับ
เอ๊ะ คนรักใหม่เหรอ
อุ้ย บาดหัวใจว่ะ
ใครอะเหรอจัง
เอ้า เออ อ๋อ
อ๋อก้าวไกล
อืมอืมอืม ก็คือแบบมันเป็นคำว่าก้าวก่ายที่แบบว่า เออเลิกไปแล้วแต่ก็
ก็คือไม่มีสิทธิ์แล้วที่จะไปก้าวก่ายชีวิต
เออ
ประโยคนี้อยากรักตัวเองให้ได้อย่างที่รักเธอ
เขา
โอ้ย
แบบ
อ่ะผจญภัยต่อ
กดไม่หยุดเลยทีนี้ ไปฉากไหนต่อคะ ไป อุ้ย นี่คืออะไรลาเล่าเหรอ ไม่ใช่
มันจะพีคมากถ้าฉากสุดท้ายแตกแล้วเป็นไปงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อะไร แต่งตัวไปไหน
แรงนะ
โอ้ย
เราจะไปหางานแต่งงานเธอทำไม
อุ้ยมันแบบ
memory ไงแบบเตรียมงานแต่งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ
เอ้า ก็คือคบกับคนใหม่แล้วเหรอ
ก็คือแบบว่าไปก้าวก่ายชีวิตเขาจริงนะเพราะเหมือนเหมือนผู้หญิงก็เขาใช้ชีวิตไปอ่ะแล้วก็แบบว่านี่ก็แบบไปก้าวก่ายชีวิตเขา
เออ
อะไรอะอยากจะไปก็ไปไม่ได้คือไปไหน
ไม่แต่
อ๋อออกไปจากชีวิตเหรอ
แต่รูปอ่ะมันน่าจะเป็นตอนที่ยังคบกันปะ
แต่มันมีผู้ชายคนใหม่เข้ามาแล้วนะ
หรือว่ามันเหมือนอารมณ์แบบพวกกล้องวงจรปิดที่ถ่าย
ไม่หรือว่าจริงๆแล้วก็คือแบบมันก็คือความจำความจำของเขาแหละแต่ว่ามันก็
หรือเปล่า
เออ
แบบเหมือนมีการย้ำว่าจริงๆแล้วเขามีคนใหม่แล้วอะไรอย่างงี้ปะ
อ่า หรือว่า
เดาไปเลยว่า
เราไปเรื่อย
หรือว่า
ไปเรื่อย
คือเรามีแค่ทั้งเพลงแล้วตอนนี้
หรือว่าเออ
whatever
นี่ไงเมื่อกี้เขาทิ้งชีผู้หญิงไปแล้วปะ
เออ จริงเวลารีบไปช่วยอะไรเขาว่า
ไปก้าวไก่
เออเออสมชื่อเพลงเลยเว้ย
อ๋อเดี๋ยวเพลงก็ตอบว่าเรื่องของฉันจ้าอย่ามายุ่ง
อุ้ย
ๆเขาได้คุยกันจริงหรือเปล่าอาจจะแบบ
ไม่เขามองไม่เห็นหรือเปล่า
เออ
เออ
เทคหาเปล่าเทคหา
หรือว่า Billkin เป็นเป็นแบบ feel แบบ เพื่อนปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ปะ
ถ้าว่าแฟนเก่าแล้วก็ยังรักเขาอยู่
อืมเพราะมันบอกก้าวไก่ไงเลิกกันไปแล้วอ่ะ
อืม เอ้าไปอยู่โทรศัพท์เขาเหรอ
หืม ก้าวไก่ของแท้อะ
สวยแล้วสู้ๆ
เอ้า
อ๋อก็คือดูเขาจากรูปไอจ
อ๋
ี
เชี่ย
อ
น่ากลัวอยู่นะ เฮ้ย
อุ้ย
อ๋อก็คือยังเหมือนยังตามไอจีแฟนเก่าอยู่
เออ
อ่า
ไม่ใช่ฉันไม่เลิกนะ ลูกหมาน่ารักขนาดนี้
เขาก็อาจจะมีเหตุผลส่วนตัว
อืม
เออ
เรื่องเรียนวีค่ะทุกคน
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อเขาเป็นนักเปียโน
อ๋อ
แกเลยตามโอ้
เออเขาไม่สบายใจ
อุ้ย หมาจ่องอะแก
เพราะเธอไม่ใช่แอคหลุมไง
เอ้า
ปกติเขาใช้แอคหลุมตามแฟนเก่าไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเพลงเศร้าเราขำกันตั้งเพลงเลยตอนนี้
จริง
แต่มันเศร้าจริงเรื่องแบบว่า
เออ
อุ้ยเออ
เลิกกันแล้วยังตามไอจีกันอยู่อะ
ไม่ค่ะ
ความรู้สึกคนมันยังอยู่อ่ะ
ใช
ไม่แต่ว่าเราเข้าใจฝ่ายผู้หญิงนะแบบมันก็จะ
่
เออ
อึดอัดแบบว่าแบบเหมือนแบบแฟนเก่าก็จะมาเมนอะไรเงี้ย
อืม ใช่
กำลังจะแตะแล้วเอาไง
แต่ดีอยากรู้
ก็คือน่าจะแค่
เอ้า
อ๋อ
แบบ แตะในไอจีนั่นแหละความหมายอ่ะ
ไม่
เออ
อืม
คือ
เหมือนแบบกดใจนะคอมเมนต์นะอย่างเงี้ย
คือตอนแรกเรารู้สึกว่าแบบการเป็นผู้ร่วมเราแต่เรารู้สึกว่าแบบมัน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 ชืดอะแต่ว่าพอแบบพอบอกเป็นไอจีอะมันก็เลยแบบโอ้
อืม
make sense
โหเออ
เออเออมันดู
อืม
ใช่
มีอะไรอย่างงี้
เพราะแบบโทรศัพท์มันต้องกด
แล้ว แล้วฉันอะสงสัยตรงที่ว่าแตะไปแล้วทำไมถึงมีไอ้ผู้ชายคนใหม่มาด้วยวะนึกออกไหมมันก็แบบอ๋
อ่า อ่า
เออสรุปแล้วมันไม่ใช่ความทรงจำของเขาแต่ว่าเป็นรูปในไอจีผู้
อ เออ
ใช
หญิง
ตามติด่ชีวิตเขาผ่านโซเชียล
เออ
เออ
แล้วปริ้นออกมาทำไม
อ่า
เลิศนะเอมีอ่ะ
อยากรู้
ไม่เขาไม่ได้ปริ้น
อ๋อ
เขาไม่แค่เปรียบเทียบ
เขาเปรียบ
เทียบ
เปรียบเทียบ
เทียบเฉย
อุ้ยเราก็จะปริ้นแต่โพลารอยด์มาแปะ
เหมือนจะรู้เรื่อง
เออ
เออจบ
ๆอ๋อ
เฮ้ยจะทำดีนะ
ด
จบ
มันดูแบบ
เออดูมี
ให้คิ
ี
มีลูกเล่น
ดต่อ
อะไรใช
น่ะเออ่
เออ
รู้สึกเราชอบเอ็มวีตอนนี้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมีเรื่องให้คุย
ใช่
อืม
เออ
แบบต่างคนก็จะต่างแบบวิเคราะห์แต่สุดท้ายแล้ว
อืม
ใช
แบบมันมัน่เล่าชัดอยู่นะว่าแบบมัน
เออว่าจะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นนะ
เป็นอะไรอืม
อืม
โอ้ชอบชอบเพลงก็เพราะ
สุดท้ายแล้วก็คือถือว่าเหมาะสมกับคำว่าก้าวก่ายเลยเพราะว่าเออมันก็คือการที่แบบว่าเราเลิกไปแล้วอะแต่เรายังติดตามชีวิตแฟนเก่าคนคนหนึ่งอยู่อะ
ยังคอมเมนต์ยังกดใจกดอะไร
เออ
เออ
ไว้ตรงกับใครหลายคนได้เลยเนี่ย
เฮ้ ย
เอาจริงอ่ะเพลง Billkin อ่ะมันไปสุดทั้งสองทางเลยนะแบบทางเพลงอกหักก็คือแบบเศร้าจน
อืม อืมอืม
อืม
จะตายอย่าง
หูยิ้มทางน้ำตาอย่างเงี้ย
อย่างเออดีทั้งน้ำตาฉันตอนสุดท้ายฉันแบบฉั
โอ้
โห
นร้องไห้ตามเขาเลยอะเห็นหน้าเขาอ่ะในขณะที่เพลงรักอ่ะ
สดใสก็คือแบบ
ใช่
เพลงเพลงนั้นอ่ะ
จริง
มีหลายเพลงเอาเพลงไหน
เพลงไหน
เพลง
เพลงไหน
จริงเหรอ
ฉันชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ
อ๋อ
อ่
ว่าแบบ
สุดส
า
มัน
วีทแหววมาก
มันก็หวานจนเราเขินแบบ
เออจริง
คือคือเราไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้เพราะว่าปกติแล้วอ่ะมันจะมีแบบว่าใครที่แบบเป็นราชาเพลงเศร้าก็จะแบบ
อืม
อ่า
อ่
เพลงเศร้า
เออ
า
ไป
เออ
เออ feel นั้น
เลยใครที่แบบร้องเพลงรักก็จะร้องแต่เพลงรักไปเลยอะไรเงี้ยแต่พอเขาแบบสลับให้มีทั้งแบบเพลงรักเพลงเศร้าแล้วเขารู้สึกว่ามันมันทำถึงทั้งสอง
เออ อ่า อืม
เออ
แบบอ่ะ
ไปได้
เออ
เออ
หมดไม่ว่าจะแนวไหน
เออ ก็เลยแบบรู้สึกชื่นชมเพราะว่าเสียง
ใช่
Billkin เป็นเสียงที่เราแบบฟังแล้วสบายใจอยู่แล้วด้วย
อืมใช
แล้วนี่จะบอกว่าเพลงเนี้ยคือมันมีไล่เมโลดี้ด้วยนะแบบในแต่ละประโยคที่ค่อยๆไล่จากนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ
่ อืม อืม
คือมันเป็นกิมมิคที่ดีมากเลยอะถ้าคนฟังดนตรีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบว่ารู้สึกว่าว้าวแล้วก็ชอบแล้วก็
อืม
อืม
คิดว่าแอบร้องตามยากเหมือนกันนะเพลงนี้ที่แบบ
จริง
ยากทุกเพลง
ว่าคนจะคนจะแบบ pitch ให้มันตรงโน้ตขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออกูไม่กล้าร้องไม่กล้าทำเลยกูเพี้ยน
อุ้ยแต่ชอบเนื้อเพลงท่อนหนึ่งมากที่แบบว่าอยากรักตัวเองให้ได้เหมือนยังรักเธออะ
เออ
เออ
โอ้
รู้สึกว่าแบบ
ย
จี้ทุกประโยค
เออมัน มันมันคือความจริงเว้ยประโยคนั้นอะ
มัน มันคือประโยคขยี้พวกแฟนเก่าอ่ะอื
เออเพราะแบบคนชอบ
อืม
ม
เขาแต่เขาไม่รักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ จบคือจบอะเนาะ
อืม
แล้วคุณอุ๋มอะเป็นไง รู้สึกว่ากับไงเพลงนี้
วอซ่าเลย
เออ
เป็นเพลงที่แบบว่า
เลยเขาว่าวะ
ให้หน่อยให้เวลาหน่อยมือใหม่
มอซ่าเลยเหรอ
เออ
ชอบ เอ็ม วี ละกันดูแบบดู
อืม
อืม
มีอะไรดีแล้วก็เออเสียง
เออ
Billkin เขาแบบว่าเขาดีอยู่แล้วอะ
เออจริง
อย่างเราเคยไปดูฟังเขาเอ่อ
อืม
performance อะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
เขาก็แบบเอาเวทีอยู่
จริง
อืม
อืม
คนนี้คือทำถึงสุด
ใช่น่าจะเพราะแบบเขาเป็นนักแสดงมาก่อนด้วยไหมอะไร
เออก็จริง
เออ
อย่างเงี้ย
ทำให้เขาเข้าถึง เอ็ม วี ได้
ใช
ใช่
ดี
ใช่
่
คือ เอ็ม วี ที่เขาเล่นอ่ะมันแบบมันมันได้ใจเราตลอดเลย
อืม
อืม
คือเหมือนเป็นคนที่ทำทั้งสองอย่างทำได้ดีอ่ะ
ใช่แล้วฉากเวลาแบบอย่างถ้าดู Billkin อะคือถ้า Billkin ร้องไห้คือแบบโอ้ยร้องแบบจะเป็นจะตายอะแบบอันนี้คือของจริงเลย
น่าสงสาร
พูดถึง part นักแสดงแล้วว่าเขากำลังจะมีหนังเรื่องแรกนะ
อ๋อ
โอ้
จ๊ะ
ย
อยู่ๆก็เข้าใช่
เออ
ขายเลยงง
อันนี้ไม่ได้เข้านะแต่ว่าเราพอพอถึงนักแสดงแล้วบอกเออ
เออ อันนึกพอดี
เออพูด
เขากำลังจะมีหนังเรื่องแรก
เออ
ถึงกำลังโปรโมทอยู่เออ
เขาบอกเป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยป่ะ
เออ
อุ้ย
ก็คือหลานม่
ใช
เออ
าคือ
่
อันเนี้ยเราว่าน่าจะได้เห็นเขาเยอะมากเพราะแบบเหมือนแบบตัวละครหลักมันมันจะมีแค่สองคนเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เป็นเขาเลยกับอาม่า
อืมก็คือเขากับอาม่า
เออก็น่าดูว่านี่ว่าจะไป
อืม
แล้วรู้สึกว่าพ
ดูอยู่เหมือนกัน
ใช่
ล็อตพล็อตน่าสนใจที่แบบว่าเป็นหลานที่มาดูอาม่าที่
ใช่
อืมอ๋
ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราว่าแบบมันมันคือมัน
อ
มันต้องรู้เลยว่าเข้าไปแล้วต้องมีน้ำตาเพราะว่าเหมือนเราน่าจะเดาจุดจบได้อยู่แล้วว่ามันจะจบแบบไหนอะ
เออ
อืม
เออแต่เราไปต้องไปดูว่าว่าระยะที่ก่อนที่จะถึงจุดจบนั้นอ่ะมันเกิดอะไร
อืม อืม
มี detail อะไร
ขึ้นบ้าง
เออ
บ้างอืม
อันนี้เข้าเมื่อไหร่นะ พอจะรู้ไหม้
โอ
เหมือนจะ
จำไม่ได้แล้วอะ
แต่เห็นว่ามีมี spoil มาแล้ววะ
เมษา
มี teaser แล้วมี
จำไม่ได้
เอ
teaser แล้ว
อ
ใช่แต่มีแล้วไปดูกันนะจ๊ะทุกคน
ฉันชอบโปสเตอร์มากโปสเตอร์สวย
เออ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่าพวกเราไปดูกันแล้วเดี๋ยวเราจะมา เอ่อเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งถ้า ถ้าว่างตรงกันนะคะเออบอกไว้ก่อนเดี๋ยวหาว่าฉันสัญญาสัญญาอะไรไม่ได้สัญญานะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวมาทวง
เออเดี๋ยวมาทวงอีกจิกกันเป็นไก่เลยคุณแม่ใจเย็นอ่ะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมแบบว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วก็เออรู้สึกยังไงกับ เอ็ม วี นี้คิดยังไงรู้สึกอยากวิเคราะห์ตรงไหนว่าเอ้ยมีมุมความเห็นต่างต่างแตกต่างอะไรกับพวกเราสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะเดี๋ยวพวกเราจะไปตอบแล้วก็คุยกันนะจ๊ะอ่ะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้าบ๊ายบา
อืม บ๊ายบาย
ย